เสียงนางต่ำนางต่ำนางต่ำกะละบานางต่ำอีมาลุงมุบามคนวีสนังเสียงนางต่ำอีมาลุงมุบามคนวีสนัง ไปแต่กูหันจะได้อย่างสใจเรื่องจะกายสุดใจตั้งใจเก็บตะกไว้เนื้อข้าทุกไว้ไม่แค่ลืมน้อง มาข้างบอกเพื่อนพ่อกระเอิญนั่งเอาไว้ตั้งเสาห่วงหา เห็นบ้างไฟแสน อยากผูกหัวใจใจบังไฟลอยไปน้ำลม ละลอยลอยไปกับหัวใจไอ้ลูกลงจังหลายเที่ยวบอกเที่ยวจมลงคาลง ว่าสองข้างใจ โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวอย่าโตยืนหอยืนหอง ให้พี่น้องเสือกลับก่อนเดิน ใจกระเทือนบ่มีหม่องมัว หล่อนพุทวนเดใจอีนาง หากะห่างอยู่กาส่วนแหน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหักเข้ามันหวนใจเหงาหักเข้ามันหวนกระแสน้ำท่วมไหลเลือนไหลลง ของน้องของน้องของน้องยังหลงหองไม่ต้องเสียงอยากลงเสียงหัวใจของน้องลงจะทอบ้างไฟใจจูดไอ้ไปอยู่ตั้งใจของไอ้ทั้งหัวจะใจบ้างไอ้ทำ บ่ลืมมันได้ กล้องสั่นมากเลยวันนี้ไปละบ๊ายบาย